สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆวันนี้แอดจะมาอัปเดตข่าวสารของน้องลิซ่าแบบรัวๆแต่ก่อนจะไปฟังกันแอดขอฝากเพื่อนใหม่ช่วยกันกด subscribe ติดตามช่องของเราด้วยนะคะเพราะช่องมันจะสนุกขึ้นและเติบโตไวขึ้นถ้าได้ลิลลี่ทุกคนมาอยู่เป็นเพื่อนเป็นพวกเดียวกันกับเราและถ้าถูกใจสิ่งนี้ท้ายคลิปก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์และคอมเมนต์กันมาเยอะๆที่สำคัญอย่าลืมแชร์บอกต่อช่องกับเราด้วยนะคะแอดจะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ ทุกคนมาถึงฉันก็ขอกรี๊ดเลยเมื่อล่าสุด Hollywood Actress LISA ได้ tag team กับทีมนักแสดง The White Lotus ไปขึ้นปกกับทางนิตยสาร The Hollywood Reporter ในฐานะนักแสดงของซีรีส์ระดับโลกไปแล้วค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้ชีน้องของพวกเราก็เคยได้ถ่ายปกพิเศษกับนิตยสาร Vanity Fair ไปแล้วโอ้โหแต่ละปกก็คือโด่งดังระดับโลกของจริงมีชื่อลือเสียง famous popular แบบขั้นสุดสุดที่รักของฉันจุดไม่อยู่แล้วจริงๆลิซ่าได้ไปยืนเคียงข้างร่วมถ่ายขึ้นปกกับแก๊งนักแสดงในซีรีส์ได้แบบเนียนตามากให้ feel The White Lotus Happy Family ที่จริงใจที่สุดชุดสีขาวครีมตรงตรีมอีกแล้วเรียบหรู luxu ดูแพงแต่ก็ดู young age เป็นเดรสที่น่ารักน่ารักนอบน้อมสมวัยมากๆการที่เขาให้เราไปเดินสายโปรโมทซีรีส์ร่วมด้วยแบบยกทีมแบบนี้มันก็บ่งบอกอยู่ในทีแล้วว่าเขาวาง position ของน้องลิซ่าไว้ตรงไหนแค่นี้มันก็ชัดเจนแล้วไหมว่าลิซ่าไม่ใช่แค่ extra ตัวประกอบนี่คือนักแสดงหญิงที่เกี่ยวข้องกับการเปลี่ยนแปลงแนวทางการดำเนินเรื่องทำให้เรื่องน่าตื่นตาตื่นใจน่าสนใจและน่าติดตามลิซ่าสามารถเก็บผลงานการเป็นนักแสดงในซีรีส์ The White Lotus เข้าเป็น portfolio ได้เลยแบบไม่ต้องเขินอายได้แบบภาคภูมิใจที่สุดได้เลยค่ะลูกสาวแม่ ซึ่งไมค์ไวท์ผู้กำกับ The White Lotus ก็ได้ให้สัมภาษณ์ใน The Hollywood Reporter ว่าตอนแรกผมไม่รู้จักลิซ่าหรือ BLACKPINK เลยนะครับเท่าที่ผมเคยรู้มาก็คือมีสมาชิกของวง BLACKPINK หรือที่เรียกกันในวงว่า JENNIE คิมที่เคยแสดงเรื่อง The Idol ผมก็เลยคิดว่าพวกเราจะไม่เอาแบบนั้นครับ ผมตระหนักได้ว่ามันอาจจะทำให้เกิดประเด็นปัญหาในความเสี่ยงเรื่องความปลอดภัย ความเปราะบางบางอย่าง ผมก็เลยแค่บอกว่าไม่ แต่พวกเขาก็บอกว่าเธอจะมาออดิชั่นอยู่ดี แล้วการออดิชั่นของเธอก็คือสุดยอดมากๆครับ และลิซ่าเองก็เป็นคนที่น่ารักและตรงไปตรงมา แต่ผมก็ยังไม่อยากเลือกเธออยู่ดี ผมแค่ไม่ชินกับการที่ต้องได้รับความสนใจอะไรมากมายขนาดนั้น พวกเราไม่ได้ต้องการอะไรแบบนั้นเลยครับ แต่ด้วยความที่ผมอยากให้เกียรติประเทศไทย เพราะสำหรับประเทศไทยแล้วลิซ่าก็เป็นดั่งส่วนผสมของ Taylor Swift กับเจ้าหญิงไดอาน่าเธอเป็นมากกว่า pop star ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ในตอนที่เราตัดสินใจเลือกเธอ ทีมงานบางคนในกองถึงกับร้องไห้ และทุกอย่างที่เธอทำมักจะถูกจับตามอง มีคนต้องสนใจอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นบทนี้จึงเหมาะสมกับลิซ่ามากๆ เพราะมันไม่ใช่แค่บทบาทของหญิงสาวมั่วโลกีที่วิ่งไล่ไปทั่วมัวแต่ไปนอนกับผู้ชายที่แต่งงานแล้ว พวกเราเจอบทบาทอะไรที่น่าเบื่อแบบนั้นมามากพอแล้วครับ เป็นไงล่ะ ผู้กำกับไมค์ไว้ เขาได้สัมผัสถึงตัวตนที่แท้จริงของน้องลิซ่าอย่างลึกซึ้งแล้ว ถึงได้เอ่ยปากชื่นชมในความสามารถของการเป็นนักแสดงที่เข้าถึงบทบาทได้อย่างเป็นธรรมชาติ นี่ขนาดเรื่องแรก ลิซ่าก็แจกความปังสักขนาดนี้ ไปที่ไหนก็พูดได้เต็มปาก พูดได้อย่างไม่อายใคร ว่าชีน้องของเรามีฝีมือจริงๆ แถมไม่พอต้องฝ่าฟันอุปสรรคในการต่อต้านของผู้กำกับอีกต่างหาก ลิซ่าต้องตั้งใจฝึกฝนต่อบท เรียน acting มาอย่างยากลำบากขนาดไหนถึงได้ผ่านการคัดกรอง การยอมรับจากตัวจากปากของผู้กำกับระดับมือทองขนาดนี้ ต่อไปไม่ว่าจะมีบทบาทไหนก็ส่งเข้ามาให้ลิซ่าแสดงได้อีก ไม่ว่าจะเป็นผู้กำกับท่านใด หรือโปรดิวเซอร์คนไหนก็วางใจหายห่วงรอลิซ่าได้ผ่านการออจากไม้ไว้แล้ว และได้เปล่งประกายออร่าความเป็นนักแสดงท่านหนึ่ง ให้ทุกคนได้รู้ซึ้งถึงความสามารถผ่านทางหน้าจอแล้วด้วย ดังนั้นเรื่องต่อไปเชิญค่ะ ส่วนคุณเดวิดเบอร์นาร์ดหรือ The White Lotus Film Producer ได้บอกว่า เราได้นัดเจอที่ภูเก็ตกันแบบลับๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นพวกเราได้เจอนักแสดงคนอื่นที่กรุงเทพไปแล้ว และก็มีคนที่พวกเราสนใจมากๆอยู่แล้วด้วย แต่ลิซ่าเป็นคนที่ถ่อมตัวมากๆเลยครับ เธอตั้งใจทำงานอย่างหนักกับการแสดงของเธอสุดๆ เธอสู้สุดตัวเพื่อที่จะให้ได้งานนี้มาจริงๆครับ งางางา ดีใจจัง ที่น้องลิศตัดสินใจไปออดิชั่นซีรีส์เรื่องนี้ มันเข้าไปยาก แต่ลิซ่าก็เข้าไปได้ เก่งมากๆเลยค่ะหนูโลก และก็ต้องขอขอบคุณไมค์ไวท์ด้วยนะคะ ที่ยอมเปิดใจถึงแม้จะกลัวความยุ่งยากปัญหาที่อาจจะตามมากับความเป็นคนดังของลิซ่าก็ตาม ก็ต้องขอขอบคุณที่มองข้ามประเด็นตรงนี้ แล้วหันกลับมามองที่ความดีความสามารถของน้องลิซ่าของพวกเรานะคะ และในเรื่องราวเดียวกันนี้ทาง Daily Beast ก็ได้รายงานว่าทั้งลิซ่าและแพทริก ชวาสเนเกอร์นั้นเกือบไม่ได้รับเลือกให้แสดงใน The White Lotus นะคะ เนื่องจากไมค์ไวท์ไม่ต้องการคัดเลือกลิซ่าเพราะเธอมีชื่อเสียงเกินไป มันทำให้คนสนใจในตัวบุคคลมากกว่าซีรีส์ของเขา ส่วนแพทริก ชวาสเนเกอร์ก็เกือบไม่ได้แสดงเรื่องนี้เช่นกัน เพราะเขาเป็นลูกคนดัง เป็นลูกชายคนโตของอาร์โนชวาสเนเกอร์นั่นเองค่ะ จากบทความนี้มันทำให้เรารู้เลยนะคะว่าทางฝั่งอเมริกาอะเขา anti เรื่องการใช้เส้นสายขนาดไหน แล้วไอ้พวกที่ชอบบอกว่าลิซ่าใช้บารมีแฟนทำนู่นทำนี่นะก็คือปัดตกไปได้เลยเพราะนักแสดงใน The White Lotus ไม่ว่าจะมีชื่อเสียงแค่ไหนก็ต้องไปออดิชั่นกันเองทุกคน ไม่เว้นแม้แต่นักแสดง extra ตัวประกอบที่ก็ต้อง cast งานกันเองจ้า ฉะนั้นทุกคนที่ได้เล่นเรื่องนี้ต้องมีความสามารถจริงๆ ต้องผ่านเข้ามาได้ด้วยตัวเองล้วนๆ ไม่มีการใช้เส้นสายใดๆ ทุกคนที่เข้าผ่านมาได้เล่นซีรีส์ดอกบัวขาวเรื่องนี้ต้องเก่งจริงเท่านั้นค่ะ ส่วนคุณวอลตันก็ได้ไปให้สัมภาษณ์กับทางสื่ออย่าง USA Today ว่าผมรู้จักลิซ่าในฐานะนักร้องวง BLACKPINK เหมือนกับคนทั้งโลกที่รู้จักเธอนั่นแหละครับ แต่การได้เห็นเธอก้าวเข้ามารับบทนี้ ท่ามกลางนักแสดงมากมายในซีซั่นก่อนๆที่มากด้วยประสบการณ์ในการแสดงเก่งๆอยู่แล้ว เธอกลับทำมันได้อย่างง่ายดาย มันเป็นการเปลี่ยนผ่านจากตัวตนบนเวที มารับบทบาทนี้ได้อย่างไร้ที่ติเลยครับ ยังไม่พอคุณวอลตันยังได้ยอมรับอีกเรื่องหนึ่งด้วยนะคะว่าเขาเป็นคนที่เต้นเก่งอยู่แล้ว เต้นได้อยู่นะ แต่ก็เทียบอะไรกับลิซ่าไม่ได้เลย เขาถึงกับพูดว่าลิซ่าเต้นได้ดีกว่าทุกคนในกองถ่ายเรื่อง The White Lotus อย่างไม่มีข้อกังขาแน่นอน ในงานประกาศรางวัลออสการ์ที่ผ่านมา นั่นคือการเฉลิมฉลองความสามารถของลิซ่า และเขาก็ตื่นเต้นมากว่าต่อจากนี้ไปจะได้เห็นลิซ่าประสบความสำเร็จไปได้ไกลอีกแค่ไหนค่ะ โอ้โห ขนาดนักแสดงมืออาชีพ แทบทั้งกองถ่ายยังอวยลิซ่าขนาดนี้ ไม่มีอะไรจะหยุดความปังของชีน้องของเราได้อีกแล้ว แล้วยิ่งเป็นฝั่งตะวันตกนะ เวลาเขาอวยอ่ะเขาไม่ได้มาอวยเล่นๆ เช่นคำอวยแบบเสแสร้งแกล้งชมแบบปลอมๆ คือถ้าอวยเขาก็จะอวยด้วยความรู้สึกแบบนั้นจริงๆ แถมไม่ห่วงคำอวยซะด้วย จะอวยกันแบบขั้นสุดจัดเต็ม และสิ่งหนึ่งที่แอดสังเกตเห็นนั่นก็คือ พี่ๆนักแสดงในเรื่องมักจะพูดเหมือนกันว่าลิซ่าเป็นคนดังที่ไม่มีความเย่อหยิ่งเลย ติดดินนอบน้อม down to earth ที่สุด และที่สำคัญลิซ่าเล่นได้ดี จนพี่ๆนักแสดงทุกๆคนยังเชียร์ให้น้องมีบทบาทแสดงในเรื่องต่อๆไปอีกด้วยค่ะ และนอกจากวันจันทร์นี้ที่พวกเราจะต้องมาลุ้นกับ Final EP EP สุดท้ายของซีรีส์ The White Lotus Season 3 แล้ว ในวันที่ 12 เมษายนตามเวลาของประเทศไทย LISACHELLA ก็จะตามมาอีกด้วยนะคะ ถึงแม้ว่าลิซ่าจะเคย perform ที่ Coachella มาแล้วถึง 2 ครั้ง แต่ครั้งนี้แอดตื่นเต้นกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะว่านี่มันเป็นลิซ่าที่จะไปในนามศิลปินเดี่ยวคนเดียวครั้งแรก แถมไปแสดงโชว์ด้วยเพลงของตัวเองล้วนๆ มันทั้งภาคภูมิใจทั้งตื่นเต้นและมีความสุข ปลาบปลื้มหาสุดที่ไม่ได้แล้ว ซึ่งช่วงนี้ลิซ่าก็คงกำลังยุ่งกับการซ้อมเพื่อเตรียมการแสดงในงานเทศกาลดนตรีในนามศิลปินเดี่ยวนี้อยู่แน่ๆเลย พวกเราก็มาช่วยส่งกำลังใจให้น้องลิซ่ากันด้วย การ stream เพลงน้องกันเยอะๆเลยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ครั้งแรกของการลุยเดี่ยวนี้ บนเวทีโคเชล่าอันยิ่งใหญ่นี้ ของน้องลิซ่ามันปังๆโด่งดังรสอลังการที่สุดในจักรวาลกันไปเลยนะคะ เย้ๆๆแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ มีความสุขกันมากๆนะคะที่รักบ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.